นี่ครับก็เป็น ยามา 8D เนี่ย เริ่มต้นผมก็จะทำฝั่งนี้ 8 คู่ฝั่งนี้ 8 คู่นะฮะ รวมมาแล้วเป็น 16 คู่ครับผม ลงกล่อง 20นะ 4.2 กล่อง 20 นะ ใช้ capacitor 2ฝั่งครับฝั่งนี้ 6 คู่ฝั่งนี้ 6
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม สบายดี FC สปป.ลาวครับผม จุงกะแม่บอโบนกรุเคลียนะ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาทุกท่านครับผม ไม่สูงค่านะพี่น้องชาวไทยใหญ่เนาะ ไม่สูงค่าพี่น้องชาวไทยใหญ่พี่น้องชาวเมียนมาเนาะ พร้อมกับ FC นะฮะ เกาหลีใต้ครับผม ก็สวัสดีครับผม พี่น้องชาวไทยเราเช่นเคยนะครับผมก็ตามที่ได้กล่าวไว้ครับนะ โปรเจกต์ต่อไปครับผมนะ เนี่ย เป็นบอร์ดได บริดครับผม ยามา 8D ครับนะผมไม่รู้ว่า FC ได้เคยประกอบกันไหม ให้ท่านผู้ชมได้ นะ เป็น บอร์ดไดบริดนะแต่ผม ไม่เห็นเขานิยม กันไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่านะ ราคาถูกครับผมนะ ราคาถูกครับ นะ ราคาก็650 บาทครับรวมส่งก็ประมาณตีไปเลยฮะ 1,300 1,400นะ คู่หนึ่งนะ ได้ทั้งหมด24 คู่24 คู่น่าจะฝั่งนี้12ฝั่งนี้12นะ ท่านผู้ชมครับผม นะ เดี๋ยวผมจะ หลอดไฟขึ้นมา ให้ดูชัดๆนะ มันก็ เล็กนะที่ถึง เอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะ 4 นิ้วนะ4 นิ้วเราก็เขาจะมีรูให้เรานะเรียก ใช้กับ ขนาน 3 นิ้ว นะหรือขนาน 4 นิ้วนะแผงขนานนะ3 นิ้วก็ใช้ได้ นะแต่เหมาะกับ heatsink 4 นิ้วนะ4 นิ้ว ตั้งแต่ ความ นะ33นะ033นะฟังง่ายๆครับ heatsink 033 033ฝั่งนี้ 4 นิ้วฝั่งนี้ 8 นิ้วนะเริ่มต้นตั้งแต่ ฝั่งละ 8 คู่นะฝั่งนี้ 8 ฝั่งนี้ 8 นะ นะ ลง sink ท่อหรือ sink ยาวนะเราก็ 10 คู่ 14 คู่ ก็ได้เหมือนกันครับผมนะ ฝั่งละ ฝั่งนี้อาจจะ 4 คู่ได้ไหมฝั่งนี้ 4 คู่ได้ครับผมแต่ มันทำ เล็กเกินไปเราจะไป ดัน ดอกลำโพง18 2-3 ดอกมันก็ไม่ไหวครับผมถ้าเรา balance input คือ balance ทรานซิสเตอร์นะฮะ balance ทรานซิสเตอร์ให้เยอะๆไว้ มันก็จะช่วยกำลังครับผมนะความร้อน แล้วก็การโหลดก็ สูงสุด ที่เขานิยมกันก็แค่ 2 ดอกนะฝั่งละ 2 ดอกครับผมนะ คือลงที่ 4 โอห์มนะ เห็น รถแห่หรือรถอะไรก็ที่เขาทำกันครับผมก็ลงแค่ 4 โอห์มนะฮะเห็นไหม21 นิ้วก็ นะเนี่ยที่แบบผมบอกไว้ในยามา 8D เนี่ยอาจจะ มี FC อะไรท่านที่ ประกอบแล้วน่าจะ ไม่รู้มันจะทนเป็นในน้ำเสียงแต่น้ำเสียงดีอยู่ครับผมแต่ ความทนตัวนี้ใช้ R กับ C นะครับผมนะ พี่น้องที่ชอบ การ Copy หรือการ นะเขาเรียก Copy นั่นแหละครับผมนะ เดี๋ยวดูลายปริ้นกันครับผม ก็ถือว่าดีฮะ นี่ฮะ พี่น้องที่ชอบ Copy ก็ โอ้อยู่ฮะแต่ไม่รู้ว่ามันความทน จะเป็นเช่นไรนะแต่ผมก็จะมาประกอบให้ชมดูครับผม นะประกอบง่ายครับเหมือนกันหมดเลยครับผมเนี่ย ไฟมัน น่าจะถึงกันหมดแล้วนะบวก NFC บางท่านว่า บางรุ่น ขั้วบวก คนละข้างมันไม่เหมือนกันนะครับเขาบอกนะบาง FC บางท่านบอกผมแต่นี้มันเหมือนกันครับผมบวกก็บวก นะลบก็ลบก็แค่ นะ ให้มันถึงกันนะ ให้มันถึงกันคือ ผมเสียบไฟฝั่งหนึ่งมันก็ถึงกันหมดกับสองฝั่ง นะ เสียบไฟฝั่งหนึ่งก็ถึงกันหมด นะ ลองดูครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับผมนะสำหรับว่า มันจะถึงกันจริงไหมนะ เดี๋ยว FC บางท่านบางคนก็ เอ๊ะมันจะถึงกันจริงหรือเปล่าประมาณนี้ นะ ดูฝั่งนี้เนี่ย จับดูแล้ว ดูฝั่งนี้ ถึงกันไหม เห็นไหมครับไฟมันถึงกันครับผมนี่เห็นไหม ไฟถึงกันนะนี่ ไม่ได้ใช้ IC นะ มันเป็นการ กลับเฟสด้วย R กับ C ครับผม ผมซื้อมายังไม่ได้ประกอบสักทีนะฮะไม่รู้ว่า เป็นเช่นไรนะท่านผู้ชมครับผม ก็จะแนะนำนะสำหรับท่านผู้ชมที่ นะ ชอบครับผมแต่นี่ผมก็จะใช้กับ heatsink 033 ครับผมนะ4 นิ้ว เป็นซิงค์ท่อครับผม8 นิ้ว นะฮะ4x8 นั่นแหละครับผม เป็นซิงค์ท่อนะฮะ หรือท่านที่ผู้ชมที่ไม่ชอบทิ้งท่อแล้วก็ใช้ซิงค์ยาวเลยก็ได้ครับผม นะ12 คู่นะฝั่งละ6นะ น่าจะเริ่มต้นที่12 คู่ดีที่สุดครับผม12 คู่ นะ14 คู่16 คู่ แต่ผมใช้ซิงค์ท่อครับผมนะ ซิงค์ท่อ 8 คูณ 4นะ4 คูณ 8นั่นแหละ โดย ใช้กล่อง 20 นะ 4.2 นะ 4.2 หรือ 20 นั่นแหละ หรือจะใช้ heatsink 10 ก็ได้ครับผมนี่10 คู่ครับฝั่งละ 10 คู่นะ หรือว่า นี่ แต่เป็นซิงค์ท่อครับผมนะ ตรงการ แต่นี้มันจะร้อนนะ บอกตรงเลยว่าถ้าเราใช้5คู่ฝั่งนี้5คู่ฝั่งนี้5คู่ แบ่งครึ่งกัน10คู่ ประหยัด นะคือเราจะตั้งหรือจะหงายก็ได้ครับผมแต่จะหงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะตะแคงก็ได้นะแต่เราต้องใช้กล่อง ใช้กล่องโตนิดนึงครับผมตั้งแต่ 4.2 และ4ครึ่ง4นิ้วครึ่งครับความสูงหรือ 5 นิ้วครึ่งหรือ 5 นิ้วอะไรประมาณนี้แต่เราใช้สัก กล่องใหญ่นี่จะโอเคเลยครับผมนะแต่ผมใช้ 4.2 นะกล่องนะ ถ้าเราใช้ heatsink 10 คู่ก็ กล่องเราก็ยาว 25 นิ้วเป็นขั้นต่ำครับผม นะ เพราะ มันเป็นท่อนะเนี่ย ฝั่งละ 10ฝั่งละ 10นะ ฝั่งละ 10ฝั่งละ 10ถามว่าสวยไหมสวยนะ ทำทนนะพูดถึงว่า นะฝั่งละ 10 เป็นท่อเราก็ต้องใช้หม้อแปลงตั้งแต่ 35 แอมป์ถึง 40 แอมป์ครับผมนะ 65 ก็ได้ 65 0 65 rectify แล้วก็อยู่ประมาณ 92 93 โวลต์นะ 92 93 โวลต์ครับผมนะ แล้วก็ใช้พัดลมตัวใหญ่นะ จะใช้ 15 5.2 มันจะใช้พัดลมตัวใหญ่นะเห็นไหมที่เขาทำขายกันครับผมที่บิดทำตุ๊ดกล่องใหญ่ๆนะ แท้จริงๆแล้วเขาเพื่อระบายความร้อนครับผมสำหรับ บริดนะฮะ หรือจะใช้ <coughs> คาร์ดดีบิดนะฮะ มันก็พอๆกันครับผม การสูญเสีย คือพังนั่นแหละ เราใช้ไม่ถูก ให้มันดัง ปุ๊ปะปุ๊ปุ๊เลยเวลาเราจะถอดแจ็คถอดอะไรแล้วปุ๊ปะปุ๊ปุ๊มันก็ไหม้เหมือนกันครับผมนะ <coughs> แต่ผมจะใช้แค่ นะฝั่งนี้8คู่ฝั่งนี้8คู่ครับผม นะ แต่ในคลิปนี้ไม่ได้ทดสอบให้ดูครับผมนะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะมันสามารถรองรับฝั่งนี้12คู่ฝั่งนี้12คู่ครับผม24คู่เต็มที่ นะกับ ดูดีครับผมกับ ทำการกลับด้วย R กับ C ครับผมบิดรุ่นนี้ นะ ถ้าเป็น นะเป็นกล่องมันก็ <coughs> เนี่ย มันเจ้าก็วางบนนี้เลยนะนี่ ทรานซิสเตอร์เต็ม นะ เนี่ยทรานซิสเตอร์เต็มนะ เขาก็ ลิงก์ลงมา บวกก็ลิงก์ลงมาฝั่งนี้ก็ลิงก์ลงไปฝั่งล่างนะนี่ แต่เขาใช้กล่องใหญ่ครับผมนะนี่ บางเจ้าก็ทำอย่างนี้อ่ะ บางเจ้าก็อาจจะแปะ อย่างนี้นี่ แต่แปะด้านนี้มันวางคาปาไม่ได้ครับผมตรงนี้ นี่ ถ้าเราแปะด้านนี้เราก็วาง capa ด้านนี้ครับผม ด้านหัว นะ นี่ กล่องต้อง ประมาณ25นิ้วครับนี่สำหรับรุ่น 10 นิ้วเนี่ยนี่ heatsink 10 คู่นะ รวม2ฝั่งก็เป็น20นะ20ฝั่งซ้าย20ฝั่งขวา20มันก็เป๊ะอะไรครับเหมาะนะ นี่ หม้อแปลงต้อง35ถึง40แอมป์ครับ35แอมป์35แอมป์ถึง40แอมป์ครับผม 35แอมป์ถึง40แอมป์นะ ถ้าเราใช้ heatsink ใหญ่นะถ้า30แอมป์มันก็ 3,500 VA นะ28แอมป์ 3,200 VA 25แอมป์ 3,000 VA นะ30แอมป์มัน 3,500 VA ครับผมนะ ต้องเล่น35ถึง40แอมป์นั่นนะ เห็นรูปลักษณ์มันเล็กนะท่านผู้ชมครับผมนะ เนี่ยยามา 8D ร้านทัดเทคครับผมผมก็ทำคลิป ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตั้งแต่ต้นปีนะสำหรับยามา 8D เนี่ย ถือว่า มันเล็กนะฮะผมเป็นหลายเจ้าเขาโฆษณาอยู่หลายร้านนะผมก็เลย ออเดอร์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับผมนะ นี่ ไป EP หน้าลง ก็จะทดสอบดูครับผม ว่ามันเป็นเช่นไรครับทดสอบเสียงแต่เอาวันนี้มายังไม่ได้ทดสอบเสียงนะ เอามาให้ชมกันครับผมนะ นี่ ผมเป็นขายก็ร้านทัดเทคนะครับผมนะสุพรรณบุรีครับผมนะในคลิป น่าจะอยู่แบบฟอร์มแพลตฟอร์ม Shopee ครับผมนะ เนี่ยหรือเรา search หา ใน ของ เขาเรียก Google ก็ได้ครับผมนะ บอกว่ายามา 8D มันก็จะเด้งขึ้นนะ ยามา 8D มันก็จะเด้งขึ้นสำหรับ ยามา 8D ครับผมของร้านทัดเทคนะสุพรรณบุรีนะ ตัวนี้มันไม่มี R5 วัตต์ไม่มีนะ ไม่มีตัวนี้นะ การประกอบก็เหมือนกันนะครับผมนี่ ฝั่งนี้บวกฝั่งหนึ่งลบเช่นกันครับผม GND ก็อยู่ตรงกลางเนี่ย อยู่ตรงอินนี่นะครับผมสำหรับ GND ที่เราจะไป กลางบอร์ดครับผมนี่ GND นะอยู่กลางบอร์ด สำหรับ GND นี่ก็ไม่ใช่ไปขั้วลำโพงนะรุ่นสำหรับบิดนะท่านผู้ชม ท่านี้ไป ลงตรงนี้ลงตรงคาปาครับ ที่เขียนว่า GND ระหว่างบวกลบ ตัวนี้สัญญาณ นี่ ตัวนี้สัญญาณนี่ สังเกต ตัวนี้นะฮะ คาปาเนี่ย10 โอห์มเนี่ย อินเนี่ยสัญญาณเสียง นะฮะ สำหรับขั้วบวกลบมันก็จะอยู่ ตรงนี้เลยครับนี่ ฮะ นะฮะเขาก็บอกไว้เนี่ย5200ก็เป็นบวกเนี่ย นี่ บวก กับ B บวกเหมือนกันครับผม EE นะ EE ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ อันนี้เป็นขั้วบวกลบนะเป็นขั้วลำโพงลบนะนี่ ตัวนี้ไปเข้าตัวลำโพง สีดำผ่านจาก ตัวป้องกันลำโพงแล้วก็เข้าตรงสีดำนะ แล้วก็ B ลบ ไปลบนะ ด้านนี้เป็นของบวกนะนี่ สังเกตง่ายๆถ้าบวกมันจะอยู่ซ้ายมือครับผมนี่ มันถึงกันนะไฟบวกเราบัดกี ตรงไหนตรงหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งนะ ด้านบวกแล้วก็บัดกี จะบนปิ้นใต้ปิ้น นะ เหมือนกันครับผม ต่างกันแค่ E ก็เข้า E เหมือนกันครับผม ต่างก็คือบวกเนี่ย สัญญาณบวก สัญญาณบวกก็เข้าตรง SPK สีแดงนะครับผม จากป้องกันลำโพง SPK แฮมนั่นแหละแฮมเนี่ย แล้วเข้าแอมลงป้องกันลำโพงนะ แล้วก็ตรง SPK เข้าแท็บสีแดงเนี่ยนี่คนลำโพงบวกสีแดงนะเหมือนกันครับผมนะ แต่ความเป็นจริงเราจะไปลองเพียวๆนี้ไม่ได้นะ ทางร้านเขาบอกเยอะ ปั๊วเขาบอก นอกจากเราเสียบเข้าทรานซิสเตอร์ทดสอบนะก่อนนะ ถ้าลองค่อยๆ ถ้าลองตรงนี้ก็แค่ใช้การกดครับผม กดให้มันกระดิกนะ กดสัญญาณให้มันกระดิกนะสำหรับงานช่างที่เขาบอกนะ ถ้าเราไปลองปุ๊บมีโอกาสจะพังครับ เขาบอกเนี่ย พวกเนี้ย แต่เราก็ลองนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบนะ ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันนะสำหรับตัวนี้บางเจ้าเขาก็ออกนะ ออกปุ๊บเขาไปแปะแบบนี้ซิงค์นะตัวนี้มันทนไฟได้เยอะอยู่ฮะ ตัวนี้ทนความร้อนได้เยอะนะ <coughs> นี่ครับก็เป็นยามา 8D เนี่ยเริ่มต้นผมก็จะทำฝั่งนี้ 8 คู่ฝั่งนี้ 8 คู่นะฮะรวมแล้วเป็น 16 คู่ครับผมนะลงกล่อง 20นะ 4.2 กล่อง 20 นะใช้ capacitor 2ฝั่งครับฝั่งนี้ 6 คู่ฝั่งนี้6นะ capa 6 ลูกฝั่งนี้ 6 ลูกนะรวมเป็น 12 ลูกครับผมว่าแต่น้ำเสียงมันจะเป็นเช่นไรเนาะการทานขนาดทรานซิสเตอร์ฝั่งละฝั่งนี้ 8 ฝั่งนี้ 8 ซิงท่อเป็น 16 คู่ครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอามาให้รีวิวก่อนครับผมเป็น EP แรกครับผมนะฮะยามา 8D ครับผมนะให้ท่านผู้ชมได้ ทำกันแล้วก็สะกิดกันบ้างนะครับผมว่า มันเป็นเช่นไรเล็ก มันเล็ก เล็กจะแรงหรือเปล่านะฮะ แต่ถามว่า ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ class D แล้วนะ สู้ class D ไม่ได้แต่ความอึดความทน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไรเหมือนกันครับผมนะ ทุกเจ้านะครับผมขึ้นอยู่กับการใช้นะ และการดูแลและองค์ประกอบนะฮะ ไม่ใช่แจ็ค คุณภาพแจ็ค คุณภาพ การดูแลและการใช้งานนะครับ เปิด power ไว้ดึงแจ็คออกต้องปัวปะพี่เหมือนกันครับผม <laughs> หลายเจ้าเลยครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP แรกนะครับผมก็ จะมาอัปเดตนะฮะสำหรับ ยามา 8D ครับผมนะ เล็ก เขาก็โฆษณาว่าแรงนั่นแหละครับผม นะ เล็ก นะ ถึง เอามาให้ชมคือสายหมกสายซุ่มนะครับผม ท่านผู้ชมที่ ลักษณะที่ชอบสายหมกสายซุ่มว่า พวกเล็กๆแอมเล็กๆแต่คุณภาพเปิดมาแล้วมันไม่เล็กเหมือนกับ Power Amp นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบก่อนครับผมนะฮะคลิปสั้นๆครับผมมารีวิวครับผม นะบอร์ดได บริดยามา 8D ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องผมแล้วก็ ให้ร่ำรวยเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับผมรวยๆกันทุกๆท่านนะครับผมทุกๆ FC นะครับผม ขอบคุณครับ รับชมคลิปวิดีโอครับผม